เป็นยังไง หืม ร้องไห้ไม่หยุดเลยแล้วจะนอนคนเดียวได้ไหม หืม นี่ว่าจะนอนคนเดียวอยู่คนเดียวได้ไหมเนี่ยลูกเกิดมาม่าไม่อยู่ทำไง โอ้อืม หืม เช้านี้ร้องไห้เลยโอ้ ร้องไห้นี่อืมโอ้ยสะอื้น คนสะอื้นนี่ลูกเออ โอ้ยสะอื้นนี่ เนี่ยสะอื้นนี่ เออ สะอื้นคนสะอื้นไม่เสียใจหรอกลูก มาม่าก็อยู่ มือ โอ้ให้มาม่าร้องนี่โอ้อ่ะอ่ะมาม่าทำไงมาม่าต้องทำยังไงให้มาม่าทำไงให้มาม่าร้องเนี่ย พอยัง โอ้ยสะอื้นนี่อ่ะปิดร้องอีกแน่ แล้วมาม่าร้องแล้วลูกก็ร้องแล้วลูกจะให้มาม่าร้องทำไมล่ะลูก ไม่ร้องหรอกนะ ก็ลูกจะได้นอนเนี่ยลูกยังไม่นอนเลยกี่ชั่วโมงแล้ว อืมลูกต้องนอนกลางวันรู้ไหมลูก นะเซเว่นต้องนอนกลางวันนะลูก อืม ไม่ให้หมาม่าร้องแล้วเห็นช่องหมาม่าตรงนั้นเหรอ โอ้หมาม่าแอบดูเหรอหมาม่าเป็นห่วงลูกไง อืมหมาม่าเป็นห่วงลูก เออหมาม่าเป็นห่วงลูก นอนได้ยัง แต่เย็นแล้วเนี่ยจะได้นอนไหม วันนี้ยังไม่ได้นอนกลางวันเลย หมาม่าบอกให้ไปนอนใช่ไหมไปนอนตรงไหนอ่าไปนอนที่ไปนอนตรงไหนหมาม่าให้ไปนอนตรงไหนอ่าโอเค หมาม่าให้ไปนอนตรงนั้นนะอ่าเซเว่นไปนอนลูกไปไปนอน นะไปนอนตรงไหนหมาม่าให้นอนตรงไหน หืมหมาม่าให้ไปนอนตรงไหน หืมอูล็อกหมาม่าไว้นี่ อ่าไปนอนไปลูกไปไปนอนไปนอน อ่าเซเว่นนอนหมาม่าให้นอนตรงไหนชี้สิ นอนตรงไหนอ่ะไปนอน ไปนอน ตรงไหนมาให้นอนที่ไหน อ่ะขึ้นไปนอนแล้วดูที่กระจุยกระจายหมดเลย ไปนอนไปลูกไป ไป ไปนอนไป ไม่นอนกลางวันไม่ได้นะ อืมเศร้าเนี่ย มันเศร้ามากเลยใช่ไหม แล้วเวลาหม่าม้าบอกแล้วทำไมไม่ฟังทำไมดื้อ ใครดื้อ เซเว่นดื้อใช่ไหม เออ ฟังไหมทีเนี้ย ไม่ฟังหม่าม้าจะทำโทษ รู้ไหมครับ อืมไม่ฟังหม่าม้าจะทำโทษลูก รู้ไหมครับ หืม ไปนอนไปนอนตรงไหน ไปนอนเซเว่นไปนอนครับ ไปนอนไปลูกไป ไปนอนไป แม่ไปนอนไป ไปนอนนะ นอนไหม เอามัมมัมเหรอมัมมัมนมไหมเอามาหยิบนมให้นะ อ่าโอเคมัมมัมนมนะอ้าว มัมไหม มัมไหม หยิบเองถือนมเอง ถือนมเอง ลงไปกินนมปะไปกินนมตรงไหน ตรงไหนตรงนู้นใช่ไหมอ่าโอเคไปเลยลูก ไป อืมไป ไม่ให้น้องน้องไม่กินหรอกลูกน้องไม่กินไม่ต้องป้อนน้องไม่กิน ไม่กินลูกแม่ไม่กินน้องไม่กินลูกไม่ต้องป้อนอ่ะ เปื้อนหมดละ ไม่ป้อนน้องหรอกเอาลูกกินเอง ไม่กินใช่ไหมงั้นลูกนอนไหมไม่นอนลูกออกมานอกห้องนะไม่นอนหม่าม้าไปแล้วนะ น้องไม่กินหรอกลูก หม่าม้าไปนะ ไปนอนดิเซเว่นไปนอนดิเซเว่นไม่นอนหม่าม้าจะไปนะ ไม่ร้อง เงียบ นอน นอน ไปนอน ไปนอน ไม่ต้องทำแบบนี้ อืมอืม อืมอืมเอานอนไหม นอนไหม ไปนอนไป ไปนอนไป ไปนอนเลยไป ไม่งั้นหม่าม่าออกไปแล้วนะ ไปนอนเลย ไม่ตีหม่าม้าถ้าตีหม่าม้ามาไม่รักแล้ว ไม่ตีหม่าม้านะ ไปไปนอนไป นอนตรงไหนหม่าม้าให้นอนที่ไหน ชี้สิ ชี้ไปนอนตรงไหน ที่นอนของเซเว่นอยู่ไหนลูก ที่นอนของเซเว่นอยู่ไหน ที่นอนของเซเว่นอยู่ไหน อันนี้ที่นอนหม่าม้า ที่นอนเซเว่นอยู่ไหนลูก หืม ไม่เข้ามา ไม่เข้ามาครับ อืม